วันนี้เรามาดูกรณีสีขาวเดินเรือกันบ้างนะครับ จาก อี พี สอง นะครับผมได้สาธิตว่าสีขาวเดินขุนมาตานี้กับตานี้แล้วแพ้อย่างไรนะครับ สามารถกลับไปดูได้ที่ อี พี สอง ซึ่งผมได้อธิบายไว้แล้วว่าตาที่ถูกต้องในจังหวะนี้นั้นต้องเดินขุนมาตานี้กับตานี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่สีแดงเขาเดินเบี้ยมาชอสาม วันนี้เราลองมาดูว่าถ้าสีขาวเดินผิดเดินเรือเนี่ยสีแดงจะมีวิธีเข้าทำยังไงนะครับ จากรูปนะครับจะสังเกตได้ว่าสีขาวสามารถเดินเรือในแนวนอนในแนวนอน กับแนวตั้งนะครับ ถ้าเดินในแนวตั้งเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจอยู่คือเข้าตีรุกตรงนี้ มาดูว่าถ้าตีรุกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ สีขาวเดินเรือไปตีรุก แต้มนี้นะครับจะสร้างจังหวะให้สีแดงนั้นเข้า ทันทีนะครับ พอขุนสีแดงเข้ามาแล้ว สังเกตว่าขุนสีขาวเนี่ยมีทางเลือกที่จะเดินได้สองตาหนึ่งและสอง ถ้ามาตานี้แพ้ทันทีนะครับ สีแดงจะ เดินเรือล็อกคองเอาไว้ เพื่อที่จะเตรียมเอาเบี้ยตีรุก แล้วก็เอาเรือรุก แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น กลับไปที่รูปนี้นะครับแล้วถ้าเดินมาตานี้ล่ะ ก็เข้ารูปเดิมครับ ตานี้เนี่ยจะไม่ใช่การเปิดรุกแล้วนะครับ จะไม่ใช่การเปิดรุกอย่างนี้นะ สีแดงจะเดินเรือแบบนี้ นะครับ เพื่อที่จะเอาเบี้ยตีรุกแต้มเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้สีขาวเดินขุนถือว่าเดินขุนไปสองตานี้ไม่ถูกนะครับ เรือ เรือสังเกตว่าขึ้นไปก็ทำอะไรไม่ได้ มาทางนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องเอากลับมาที่คลองเจ็ดเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเอามาตีรุก พอมาจังหวะนี้แล้วนะครับ สีแดงก็จะมีจังหวะบีบโดยการเดินเรือมาที่กอไก่แปดเตรียมมาตีรุก ถ้าสีขาวไม่ทำอะไรเลยก็จะเสียเรือนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตีรุกก่อน พอตีรุกเสร็จสีแดงก็ต้องออกกินไม่ได้ครับอับนะ กินไม่ได้อับ ออกไปอ่า พอสีแดงฉากหลบไปแล้วเนี่ย สีขาวก็ต้องมานั่งเหนื่อยอีกนะครับ แก้เรือตัวนี้โดนจับกิน อ่ะตรงนี้ละเอียดหน่อยนะครับ มาสังเกตตรงนี้ให้ดี ถ้าสีแดงสีขาวเดินเรือยืดออกไปตรงๆ จะโดนสีแดงยึดคลองเจ็ดนะครับ แบบนี้แพ้นะ ยืดออกไปตรงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งได้แค่แนวนอนเท่านั้น แนวนอนเท่านั้น มาดูว่าตาไหนบ้างที่ไปได้บ้าง มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามาดูตานี้ก่อน ถ้ามาตานี้ ก็จะโดนเบี้ยขังเลยนะครับเรือตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นตานี้อันตรายนะครับมาไม่ได้ มาไม่ได้ ถ้ามาตานี้ล่ะ กดไว้จะโดนขัดแบบนี้เลยนะฮะถ้าเดินเรือออก จะโดนลุกนะครับ ถ้ามาตานี้ก็ลุกจนเลย ถ้ามาตานี้ก็โดนลุกอีกนะครับ ออกไปเข้าแต้มเดียวกับ อี พี สองนะครับจุดนี้คือไล่ให้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปไล่กรณีเบี้ยตรงมุมเอา ย้อนกลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะครับเดินมานี่ เพราะฉะนั้นถ้าเดินเรือไปลุกเท่ากับว่าแพ้นะครับ เข้า เตรียม ยืด ลุกหลบ เมื่อกี้ผมสาธิตถ้ามาตานี้โดนอย่างนี้ ถ้ามาตานี้โดนอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวางตานี้เสียเรือนะครับโดนลุก ไม่ว่าจะขึ้นไปตาไหนก็ลุกกินเรือเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นลุกไม่ได้ผิดนะครับ จะเดินเรือต้องคำนวณให้ดีในจังหวะสุดท้ายให้มาลงตานี้ครับถึงจะยืดอายุได้หน่อย ไม่อย่างนั้นจะเสียเรือนะครับดูนะครับ วางเรือตานี้ สีแดงลุก ถ้าขุนมาตานี้เสียเรือทันทีนะครับต้องมาตานี้ เห็นไหมครับพอมาตานี้แล้วถ้าเกิดโดนลุกเนี่ยยังถอยไปผูกได้ ทีนี้ครับแต้มนี้เนี่ยตราบใดที่ขุนเข้าตำแหน่งอับแล้วนะครับจำไว้เลยว่าอีกสักพักหนึ่งฝั่งนี้จะเสียคลองเจ็ดแล้วก็จะแพ้นะครับจังหวะต่อไปเป็นตาสีแดงนะครับก็เดินเบี้ยเข้าไป สีขาวใช้เรือลุกได้ สีแดงบัง บังเสร็จทำไงต่อ จะเดินขุนออกไปทางไหนดีนะครับจะกลับมามุมตรงไหมหรือยังไงถ้ากลับมามุมตรงมันก็จะเป็นรูป อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ลองลองวิ่งมาทางนี้ดูบ้างนะครับ วิ่งมา สีแดงก็จะใช้เรือตีลุกเพื่อยึดคลองเจ็ดทันทีอ่ะเสียคลองเจ็ดแล้วนะครับ วิ่งไป บีบครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับถ้าสีขาวเลือกที่จะเดินเรือมาเพื่อที่จะจองคลองเจ็ดไว้เนี่ยแพ้เลยนะจะโดนแต้มนี้ครับนี่ ไล่กินเรือเราก็เตรียมที่จะลุกจนด้วย จับเรือโดนลุกจนเพราะฉะนั้นแต้มนี้เสียเรือ จังหวะนี้ใจร้อนไม่ได้นะครับต้องยืดออกไปก่อน จากนั้นสีแดงเขาก็จะเอาเบี้ยเข้ามาเรื่อยๆ สีขาวพยายามหนีครับ สีแดงเอาเบี้ยต้อนเข้าไปอีก มาถึงรูปนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันแพ้ยังไงนะหลังจากนั้นเดินนี่เข้าไปสีแดงเดินได้หลายแต้มเลยนะครับเดิน เบี้ยเข้าไป สีขาวกลับมาไม่ได้นะ ดีที่สุดคือเอาเรือมาของยึดคลองเจ็ดไว้ก่อนนะเผื่อเล่นลูกอมลูกอับนะครับ ในจังหวะนี้สีแดงตีลุกเลยครับ เพื่อเปลี่ยนให้มันอยู่ตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะแตกต่างจาก อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง นะครับเพราะว่าเบี้ยตรงมุมแล้วนะครับสังเกตจังหวะไล่ดีนะครับตรงนี้เบี้ยตรงมุมนะครับ ต่อมาตาสีแดงก็เดินเข้าไป ถ้า ถ้าลุกก็แค่เบี้ยมาบังไม่มีอะไรนะครับไม่มีประโยชน์ถ้าต่อ นี่ถ้าต่อ ต่อใช่ไหมก็เอาเรือลุกครับถ้าขึ้นมา ก็เตรียมเบี้ยอีกตัวเห็นไหมฮะเข้าจนหมดแล้วเนี่ยแพ้หมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ว่าจะเดินอะไรก็ตามเดี๋ยวโดนเบี้ยลุกเห็นไหมครับ เดินออกไปก็โดนเบี้ยลุก กิน กิน ลุกจนเห็นไหมครับ นี่คือรูปไล่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะนี้มาต่อไม่ดีนะครับเนี่ยจังหวะนี้เดินมาต่อ ไม่ดี ถึงรูปนี้มันแพ้หมดแล้วนะครับต่อไม่ดีแล้วทำอะไรล่ะเดินขุนก็โดนลูกจนเห็นไหมแพ้หมด ถ้าเดินเรือมากด ถ้ารูปนี้นะครับเดินลุก เข้ามาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้ากินก็โดนลุกจน ลุกก็ปิด แล้วก็ลุกจนครับ เพราะฉะนั้นการลุกแต้มนี้นะครับ ก็แพ้อยู่ดี นะครับ อย่างที่ได้สาธิตให้ดูนะครับ กลับมา ออก ลุก ขึ้น เรือก็ต้องออกอีก คำนวณให้ดีนะฮะโดนลุกแย่งคลอง <coughs> ขึ้นเดินเบี้ย ลุกก่อกวนเดินเบี้ยบัง เดินเบี้ยบังเสร็จทำยังไงถ้าจะเดินขุนออกมาก็โดนเรือลุก ให้ตกคลองเจ็ด นะครับ เดินไล่เรือ ถ้ามาตานี้แพ้เลยนะครับโดนเบี้ยต่ำ เพราะฉะนั้นยืดไป เอาเบี้ยเข้ามา ขุนกลับมาไม่ได้นะครับโดนลุกเดินไป เบี้ยตามนะครับ เอาเรือยึดคลองเจ็ดไว้เพื่อจะได้หนีง่ายๆนะครับเบี้ยไป ยืดไปนะครับไม่รู้จะทำอะไรแล้วฮะเบี้ยตามไปอีก ยืดไป ทีนี้ครับตีลุกเปี้ยง ขุนเข้า นะครับ ขุนเข้าแต้มนี้เนี่ยสังเกตว่าเริ่มลำบากแล้วถ้าต่อเรือ ลุกเข้าไปอีก ถ้าลงมา เมื่อกี้ผมพูดกรณีขึ้นแล้วเนาะใช้เบี้ยลุกนะฮะถ้าลงมา เรือตายแล้วก่อนเนี่ยดูนะอ่ะบีบเข้าไป ทำไงเดินเรือยังไง ขึ้นไปไม่ได้เลยเห็นไหม มาตานี้ขุนเข้า เห็นไหมครับ ขุนเข้าแล้วเนี่ยเตรียมแล้วนะฮะเตรียมแล้ว ออกอ่าขัดอัพ ลุกกัน จะสังเกตได้ว่าสีขาวไม่สามารถทิ้งคลองนี้ได้เลยนะครับต้องกลับมากันไม่งั้นโดนเรือแดงลุกนะครับต้องกลับมากันแบบนี้ ทีนี้สีแดงจะทำยังไงแค่ยืดไปครับ สีขาวทิ้งคลองไม่ได้ อ้อมมาครับอ้อมสุนิสา ทิ้งคลองไม่ได้ลุกจน นะครับผม สรุปอีกทีนะครับ ในจังหวะนี้ต้องเดินขุนมาตานี้หรือไม่ก็ตานี้เท่านั้นนะครับถ้าเดินขุนมาตานี้ หรือตานี้หรือเดินเรือไม่ว่าจะอย่างนี้อย่างนี้หรือเดินไปลุกแพ้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการหนีให้ดี เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาดูกันว่า หลังจากที่เดินมาตาที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันมีแต้มอะไรอีกมันเยอะมากนะครับผมคิดว่าปีหนึ่งก็คงจะใช้เวลาแกะไม่หมดแต่จะทำเรื่อยๆ ทำโดยละเอียดแล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับสังคมหมากรุกของเรามากที่สุดนะครับต่อให้ผมเสียชีวิตไปคลิปพวกนี้มันก็จะยังอยู่เด็กรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาอยากจะศึกษาเนี่ยเขาก็มาดูได้นะครับผมคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับรอติดตาม อี พี ต่อไป อี พี ที่สี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
หากคิดว่ามันดี พวกเอ็งลองฟังทางนี้จะได้ไหม ศักดิ์ศรีทุกคนมี แต่ไม่จำเป็นต้องเอากันให้ถึงตาย อยากวัดก็เอาเดแต่ช่วยตัวตัวจะได้ไหม หากคิดว่านายถูก งั้นเราคงต้องวัดกัน ให้รู้ไป ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันถึงตาย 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 เรามาวัดกันด้วยมวยดีกว่า กติกาคือไม่มีอาวุธ และจะสู้กันไปจนกว่าจะล้มหมดแรงลมลง ไม่ลุกขึ้นยืน ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันถึงตาย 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 จบแล้วก็ให้มันจบกันไป อย่ามีเรื่องใดให้ค้างคาใจ หากพร้อมก็เข้ามาอย่ามัวช้า ทุกอย่างมันต้องจบลงในวันนี้ ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย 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 ลูกผู้ชายก็ไม่ทำกันถึงตาย